ครับเราเชื่อม 3D โปรแกรมมาจากบ้านได้เลยนะครับ สวัสดีครับอุ้ยซาวแมนครับที่การเชื่อมต่อบอร์ดครับโปรแกรม Realizzer 3D สายแลนเข้า switch hub ออกจาก switch hub อีกเส้นหนึ่งเส้นสีฟ้านี่เข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เข้าไปที่ Tool Control Panel นะครับ More Network and Sharing Center คลิกเข้าไป คลิกคำว่า Change Adapter Setting Local Area Network คลิกขวา Property Protocol เวอร์ชัน4 นะครับ double click แล้วคลิก Use Static IP จากนั้นใส่แค่นี้บรรทัดที่ 2 ใส่ 255.0.0 บรรทัดแรก 3 เลขหน้า ใส่อะไรก็ได้ที่ไม่เกินค่า 254 แล้วก็เลขหลังใส่อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่เป็น 60 จำเลขหลังไว้นะ 60 เห็นไหม แล้วกดโอเคไป กดปุ่ม Avolites หรือท่านใดใช้บอร์ดนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน ก็มันจะเป็นคำว่า Shift มันปุ่ม Shift ดูนิ้วโป้งผม กดปุ่ม Dis กดปุ่ม Network Setting แล้วก็เลือก Local Area ปึ่ง กด Save Setting จากนั้นกด DMX Setting แต่ก่อนมันจะมีแค่ DMX Expert ให้เราคลิก ArtNet ไอ้ Realizzer นี่ หรือ ArtNet แล้วก็มาแตะลงไลน์1ปึ้งไลน์2ปึ้งไลน์ที่ 3 ปึ้ง Exit Clear จากนั้นมาตั้งค่าที่คอมพิวเตอร์นะครับ พิมพ์ว่า Control Panel ในช่อง Search ไปที่ Network and Sharing Center ดูตามเมาส์ผมนะ ไปที่ Change Adapter Setting ไปที่ Local Area Network Property ครับ เหมือนกัน Network Protocol Version 4 เลขหน้าเหมือนกัน เลขหลังสุดเมื่อกี้ 60 ใช่ไหมอันนี้ผมตั้งเป็น 61 จากนั้นก็โอเคไปเรียบร้อย จากนั้นเวลาเข้าโปรแกรม 3D Realizzer มาเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาปึ้ง ก็ต้องมาเขียน Library 3D ให้ตรงกับ Library ที่เราใช้ในนี้ วิธีแก้ Library จะอยู่ในอีกคลิปหนึ่งไปดูคลิปนี้มีแบบ 3 มิติก็สามารถดึง Import เข้ามาได้เลย แล้วก็ตั้ง address นะครับ นี่สมมติตัวนี้ปึ้ง คลิกใช้โหมดไหนอยู่ลายไหนนี่ลาย3 address 1001 คลิกนี้ปึ้งลายไหนลาย3 address เท่าไหร่ 17 ในบอร์ด address เท่าไหร่ ใช้ลายไหน ในนี้ก็ต้องเหมือนกัน ไปที่ Input แล้วก็ DMX Input ติ๊ก ArtNet เห็นไหมมันติ๊กแล้วนะครับ แล้วก็ Network Setting ก็เลือกเป็น Local Area Network ที่เราการ์ดแลนของคอมพิวเตอร์เครื่องเราเนี่ย 2.117.132.61 ใช่ไหม Restart เครื่อง Restart โปรแกรม จากนั้นก็โปรแกรมได้เลย ตามปกติเลย ก็เสมือนนี่เป็นหน้างานจริงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดไม่มีบอร์ดไปดูอีกคลิปหนึ่งที่ผมไม่ได้ใช้บอร์ด ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อุ้ยซาวแมนด้วยนะ
Oui Sound Designer.